สบายดีพี่น้องสบายดีผู้สักครู่สักคนจ้าปอปอก็ต้องแม่น้องเท็นคือเก่ากับอะไรสมาคม ใบกระท่อมโอ้ยบ่แม่นพี่น้องขอโทษขออภัยเว้าหยอกเด้อ
อืม อืม
ลงทงลงทาแย่ไข่มดแดง สิแหย่ไข่มดแดงหรือสิแหย่แมงสร้างพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวว่าแม่แย่แม่งทางไม่ใช่บอก
ครับเอาหมดนะลูกแย่หมดอ่ะ เด็กชายณัฐวุฒิทำไงครับ ใส่กางเกงไข่
นี่นี่นี่
โอ้ หลังจากบ่ได้อยู่อัน เถียงสองมื้อพี่น้องเอ้ย มื้อก่อนก็ไปงานเกิดไอ้อ้วนเมื่อวานก็ไปเฮือนเสี่ยว ขี้งัวเต็มไหนาพ่อใหญ่เป ห้องสุภาพยังบ่ใหญ่ลักลงมาหลุมบ่เฮ้ย ครั้งแรกพ่อน้องเท็นได้ได้ได้แหย่แมงสร้างท่านผู้ชม เออใบมันแก่แหละมันนั่น มันบ่เห็นผงม่วงนะเฮ้ย
นี่มีบ้านแต่มันอยู่ข้างบนไหมน่ะ
โอ้ยใจดำมันเรียกบ่เห็นมันเฒ่าไปแล้ว นะ
นี่
มีอยู่
เนี่ยอยู่ใต้ต้น
เอามาใส่เอามาใส่ก็ เขียนอะไรแล้วก็ใส่ขู่เด้อ พ่อน้องเท็นขา
ครับ ดีครับ
เอาไปตองนี่
เดี๋ยวมันบินโอ้มันบิน
เอาอัน อืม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 
ลอง sample ดูเมื่อกี้นิดหน่อย เนี่ย
น่ะได้อยู่ได้เอาใส่เอาใส่คู่สู้ พี่เด่นเอาคู่มาให้พอหน่อย อยากกินขัวมันพี่น้องก็มื้อน่ะอันไปตลาดมันปังเห็นเขาเจ้า ขัวขายสิไปซื้อแมงสร้างกินก็ก็เกินไปเนาะ หาแหย่เอาดีกว่า เผื่อเฮาเมื่อสิบ่ได้กินแมงขนุนน้อยบ่เฮ้ย
ฝนไม่ตกอย่างนี้เหรอ
เนาะ
ถ้าฝนตกโอเคอยู่
หลังจากพ่อน้องเท็นเพิ่มพลังมาน้ำเกลือ หนึ่งพัน เนาะ
โอ้บิน มันบินตัวพี่น้อง
ทงละพันทงละพันซีซีพี่น้องบ่แม่นทงละพันบาทได้ แต่ว่าก็สี่ร้อยทงละสี่ร้อยบาท พันซีซี เพิ่มพลังครั้งแรกพ่อน้องเท็นที่ใส่น้ำเกลือเป็นไงบ้าง
ครับก็ใช้ได้ครับผม
เป็นยังไง มีแฮงขึ้นมาหรือยังไง
ครับผมมันก็ไม่ค่อยเหนื่อยมากเท่าไหร่
พักผ่อนเยอะนะลุงเทน
พักผ่อนไม่ได้เส้นมันยึด
อืม
พักผ่อนเยอะเกินไปเดี๋ยวเส้นมันยึดพี่น้อง
จบข่าวนะท่านผู้ชม เอาไปเอาใบใหม่ใส่น้ำงามันนะ
นี่
หักหักกิ่งมันใส่จากอันหนึ่งไงไม่ให้มันไปเหรอ เห็นบอกเราว่าเพื่อนเอากินถ่ายลงคลิปอยากกินอยู่
นี่ไง มันนั่นอยู่
แมงกะนูนหน่อย แต่ว่ามันก็แพงเกินพี่น้องมื้อนั้นตลาดปากซองอะโลละสี่ร้อย
อะไร
แมงจีนูนน้อยน่ะ
คนที่ต้องเคยไปพาไปแย่นั่นนะ
ใช่ ขนาดเธอบ่เคยแหย่นะ มารอลุ้นพี่น้องเอ้ยว่าจะได้ ทอดหนึ่งไหม เมื่อวานนั้นโทรศัพท์เราอั่นขัดข้องลงคลิปบ่ได้พี่น้องนะ หาก็มาลงหว่างค่ำ
มันบินบินเลยออกหมดแล้ว
เข้าระบบบ่ได้ก็เลยลงค่ำ ไปหาเสี่ยวตั้งแต่สิบโมง เช้า
เดี๋ยวพาไปเที่ยวไหนล่ะ
อยู่ในบ้านนั่นแหละ เอ็งจำได้ไหมไอ้สาวร้านแอร์อะ ฮะ นั่นแหละ
ใช่
สาวร้านแอร์ไง มันก็ถามว่าทำไมไม่มาไม่พาพ่อเสี่ยมาด้วย
ขาวๆเนี่ย
เออคนที่นั่งอยู่ร้านแอร์ไอ้สามแยกเรานั่นน่ะ
จำได้หรือปะ
มันจำเองได้แต่เองจะจำมันได้ไหมล่ะ
ก็เห็นแต่หน้า
อ่ะน้องเทศอะไรจำแมงสร้างเอาเอาเอา แต่ว่าทำไมไม่พาพ่อเสี่ยมันด้วยจำได้ไหมคะว่า แต่ก่อนตัวน้อยๆของอันนี้เนาะว้าตัวพี่น้องพูดอีเจดำในจังหวัดบ่มีนะเฮ้ย
นี่ไงเต็มเลย
อืม
แล้วมาหล่นละ
ขนาดนั่งว่าแย่บ่เป็นนะพี่น้องค่ะ ไรลูกไร
หล่นแล้ว หล่นแล้วอะไรอะ
โอ้อ้าโถอ้าโถนะโถ
มาเระ
อืม
ทำไมมาเระไม่ตีอะ
โอ้ ขนาดว่าแย่ไม่เป็นนะคะ อืม บุญวันบุญวันมันแข็งหรือยังลุง มันแก่หรือยัง ถ้าแก่มันจะอร่อยเลย คือเทนพี่น้องจ้าตั้งแต่อันสามสี่ปีที่ผ่านมาเนาะ เฮาน่ะอยากกินแมงสร้าง มีอันเฒ่าแม่แล้วไปแย่แย่แล้วมาแช่ตู้เย็นไว้หั้นนะ แล้วเฮาบ่ได้ใส่ซองแข็งอะเด้เฮ้ย มันละเหม็นเน่า ปูครูลุงโคบๆปานนี้เจ๊ดำเพิ่นว่าบ่มีโอ้ย เจ๊ดำเฒ่าเอ้ย
แม่มันเดินเจ็บหน่อย เต็มเลย
คือบ่พาพ่อเสี่ยวมานำแน่จำเฮาได้บ่นางว่า จำได้อยู่มั้งร้านเอเนาะ ตรงข้ามที่เอไปซื้อร้านเจ๊หงไง
อืมข้าวเราจะอ้วนนะ
อ่า ที่มันเลี้ยงเด็กน้อยน่ะแต่ก่อนมันทำงานบ้านเนาะ ตัวนี้เขาก็มีกินมีใช้แล้วเสียวกันนะ เรามาเบิ่งลุง
มาช่วยกันเก็บหน่อย
ลุงหอบ
หนักกับนี่
<laughs>
หนักกับกิ่งไม้ มีหรือบ่
จับเลยสิมาแล้ว
มาเบิ่งนำกันท่านผู้ชม มันยาวเกินนะลุงมันมันอันนี้จะต้องพันขึ้นอีก อืม หาอยู่หากินตามมันนอกขอกหน้าใส่คุลูกใส่คุ
อืม งานช่วย
อืม
กำใส่รถลุง
หนูเก็บอยู่มาแล้วนะ
กำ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 แค่มันจะไปหมดเด้ งับเข้าไป แต่ติ้งกินไม่ได้เลยมันท้องเสีย
อืม
ป้าทะลุงหอบพี่น้องเอ้ย หอบนักไหมได้ยังวะ
อืม ได้
นะแล้วก็สิเหนี่ยเอง เดี๋ยวแม่น้องเท็นจะจัดการเองครับ
มันถนัดถ้ามันตรงมดแดงถนัดอยู่ อย่างนี้มันบิน มันใหญ่ไม่ค่อยเป็น
ง่ายเจอแล้วนี่
เจดามาบ่มีดอกก็มีไปเหย่ใส่มันไปไปแล้วนางวะ ตัวอีดำ มันเลี้ยวเห็นที่ใบใหม่มันแก่นะ
กินได้ครับ
แข็งแล้วนี่
เอ็นว่าจะมาห่านลงเนิน ขึ้นได้ไหมล่ะ ห่านห่านลงบนนี่เนาะ
มันไข่แล้วตัวนี้
ไข่
ใช่ป่ะ
อืม เอา จับนะ สามบาทกันนะเฉพาะขวอยู่ทานผสมเลย
เก็บไปเก็บเถอะ
มันจะเป็นก้อนๆอยู่เด้
อืมทำเยอะมันกินตับตามกิ่งไม้นะ
อืม
ไม่รู้เลย
ตามยอดตามยอดแก่ตามยอดอ่อนๆน่ะลุง
อ๋อเห็นไหมเห็นไหมมันเริ่มนั่นเห็นไหมมันบอก
นะ
สองตัวเลย
บ่ควรเราเรามาผูกหลุมบ่เฮ้ยเพราะมันมันงามเขา งูควาย
มันไม่กิน ในตู้นะ
บ่หมายถึงว่าไอ้ ผูกตอนเย็นไง
มันเห็นตัวเมียมันไม่กิน มันได้จะมองอย่างเดียว
ยังไม่มีเวลาไปเล่นน้ำยูกิเลย ไม่เท่าก็ได้ อยากลาย เดี๋ยวสิเหี่ยกับพี่น้อง เหี่ยเองนะคะนี่เหี่ยเองค่ะ
<laughs>
ไหนลูก
นี่ไงฮะ
น่ะแต่กำหนึ่งอยู่ได้เดี๋ยวจะมาหัวควันคอยดู ลุงเอ๋ย
ได้มาแล้ว
มันจับคู่กันแล้วตัวนี้
มันไข่
นะ
ก่อน
เพราะว่าใบมันเริ่มแก่แล้วไง เดี๋ยวคือไปแย่อยู่เพื่อนเขาอีก
เพราะอะไรมายินใบ นี่
มาให้ลุงแย่บัดเนี่ย
ว่า ว่ายุงแย่ไม่เป็น
แบะ แบะจะกินแมงสางซะ ขู่ขวามซะเลยลงมาไว้ข้างล่างไป
ว่า
โมเป็นคูน้ำปลาเล็กเปล่าได้แพะ <coughs> มันขวักตาอีกซะ มาเบิ่งแม่งันขนุนก็จะว่ามีไปจ้ะเฮ้ย
โอ้ยลงมาเลย ไปตามลม
ใบมะขามอ่อน การพ้นโตลงมาแห้งๆรอบหนึ่งกับแมงขนุนก็สิออก สิได้กินแมงขนุนก่อนกลับสุรินทร์ไหม
อะไรก็ได้
อืม
มันเป็นว่าต้นมะขามแล้ว
มันแก่บ่ได้เด้ให้ผู้
มาเลย
คือจ่อยลงเทน หึ หึ ทำไมผอมลง
ไม่รู้
กินข้าวไม่อร่อยป่ะ
ไม่
หึ ทำไมถึงไม่ไม่อร่อย
มันไม่มีมัน
โอ้มันบ่มีมันว่าซั่นโอ้โอ้โอ้ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ กินข้าวไม่มีมันมันไม่อร่อย
มันไม่มีมัน
ครับ
นะ เจอมวนออกมาด้วย เพราะ เจอนี่ด้วย มาดู
ครับ
นี่
อะไร
นี่
มอนเล่นมวยมอนนะ อีแพน้อย จะกระยงโคงเคง
เจอนี่ด้วย
ไหน
กระมุน
กระมนเหรอ กระมกกระมนคือว่าแมงกะชอน อ่ะระวังรุ่นพี่น้องเอ้ย
เหยียบเหยียบนั่นเหยียบแล้ว
ระวัง โอ้ โอ้ย
ดีนะมันไม่เป็นไรใช่ไหมเออไม่เป็นไร
แมงสะ
แมงสา เนี่ยงงง
แปดคู่ไหมแม่
หื
ครู
ดูแพะกระโดด
อืม
มันชนมันเล่นชนกัน
มันดื้อ แย่ไม่สร้างนะคะพี่น้องมันแม่นแย่ไม่แข้งเอ้ยมันแม่นอันแย่บ่แดง ใส่น้ำลายเกินเฮ้ยอยู่จนแขนกล่องพี่น้อง แต่เกิดว่าใบมันใบยังอ่อนเนี่ยจะได้เยอะนะนี่ลุง อันนี้มันก็มีอยู่แต่ว่ามันบินหนีหมดเนาะ สวิงเนาะแหย่สวิงจ้ะ พี่เอื้อยก็เอางูเอ้ยเอาแบะออก พ่อขวยดอกดีกว่าซื้อเขา เมื่อแหย่ตื่มอยู่เฮือนอีก ท่านผู้ชมเอ้ย หดสวนแล้วลงมาแหย่แมงสางพ่อน้องเท็น เอ๊ะ
นั่ง
เอ๊ะ สู้สู้ ลุงเซนสู้ตาย
โอ้มันคือ
รอรุ่นพี่น้องเอ้ย
มันบินหนีหมดพี่น้องเอ๋ย แต่เอาได้กิ่งไม้
แมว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 
ได้น้อยใช่ไหม
อืม
สู้แม่ได้ไหมล่ะ
อืมเออได้น้อย ได้แต่ใบไม้เลย
บ่มันนั่น มันบินหนีเบิดเลย
เอาก็อันนี้ใบไม้มันอยู่ไงมันปิดไว้แล้วมันก็บินออกหมด
เอ๊ะ
เนาะเนาะ
อืมเราอยู่เยอะกับแม่อีกไหมน่ะ
มีสายเยอะกว่าข่อยเนาะ
นี่ไง นี่
อืม
เห็นไหมเนี่ย
ครับผม
หมอ
บินแล้วเนี่ย
รีบใส่รีบใส่
เอาแค่นี้ละมั้ง นี่
นี่
จะเก็บลงครับ
นี่เราจะเทแล้วเราบินดูใช่ไหม นี่
หนูหนูบินน้ำพัดแม่นั่นตรงขาน่ะ น่ะตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงนี้นี่
ไหน
นี่ นั่น
อาหารสั่นสูงสมุนแดงโหลดบ่เฮ้ย
อืม
หากบ่แม่นแนวกัดเฮาซื่อ
นี่มันไม่กัดแต่มันบินมันใหญ่ยาก
ๆอ่า มันบินอยู่ซื่อ
อืมจับเลย
อือฮึ โหเหียซะ
ได้อยู่คู่กันหนึ่ง
อืมครัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย
อืมนี่ ใส่น้อยๆนะเพราะมันลงไปข้างล่างด้วยนี่ไง
อืม
น้ำเยอะเกินเหรอ
อืมน้ำอยู่ครึ่งคู่
มันบินแล้วนะเช่นเดียว
ว้าว
บ่ต้องเทออกดอก อืม อืมพี่น้องเอ้ย
นี่ไง นี่
จ้าครั้งแรกว่าสิไปแหย่ไข่มดแดงแหย่กินแมงสางก่อนพี่น้องเอ้ย
ได้แล้วคู่หนึ่งพี่น้องเอ๋ย
จ้า พี่น้องจ้ามาฮอดนี้ก็สิได้ลาเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ
เย็นเลย
ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเด้อจ้า อยู่ดีมีแรงเบิดสุขุสุคนเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วสบายดี